กลับเข้าสู่รายการคลินิกไทย-จีนในช่วงสุดท้ายครับ เมื่อสักครู่นี้ผมทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าโสมนั้นมีหลายประเภท และก็บางประเภทนั้นก็มีฤทธิ์เป็น เย็นมีฤทธิ์อย่างกลาง แล้วก็มีฤทธิ์อย่างร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อกับคุณหมอนะครับว่า ข้อควรระวังในการบริโภคโสมนะครับ ว่า <laughs> เขาบริโภคกันยังไง ฝานเป็นฝอยๆบดแล้วก็หรือว่ากินกับน้ำคั้นยังไงไม่ทราบครับ
โสมเนี่ย ถ้าเราใช้ยา นะครับถ้าเราใช้ยานะครับก็ใช้ในตำรับยานะครับเราก็จะใช้วิธี
ครับ
ให้เคี่ยวต่างหาก
เคี่ยวคือซื้อมาเป็นหัวหัว
ซื้อมา ซื้อ
เป็นแว่นๆเป็นช่วงๆครับ
ใช่คือห่อตำรับยาไว้ห่อหนึ่ง นะฮะแต่ในตำรับยาตรงนี้ผมจำเป็นต้องใช้โสม
ครับ
ผมก็จะห่อ ใส่โสมด้วย
ครับ
เสร็จแล้วก็ใส่โสมใส่ในถุงเล็กๆนะฮะเพื่อ
ครับ
ให้ไปต้มต่างหาก
อ๋อครับ
นะฮะต้มต่างหากแล้วก็ค่อยเอาโสมมา
ครับ
ผสมในยาน้ำยา
ครับ
เติมพร้อมกัน
มันแยกประเภทไหมครับว่าเคี่ยวมากเคี่ยวน้อยต้มนานต้มน้อยน้ำร้อนขนาดไหนแล้วถึงจะให้ฤทธิ์ยาต่างกัน
โสมไม่ค่อยมีผลตรงนี้เท่าไหร่
ครับ
นะฮะโสม ไม่ค่อยมีผลในเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิ
ครับ
นะครับแล้วก็ละลายน้ำได้ง่าย
ครับ
พวก RB1 ถึง RB52 นะฮะ
ครับ
ระบายคือสารต่างๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่ RB อย่างเดียวมันมีตัวอื่นอยู่ นะ มันละลายน้ำได้ค่อนข้างจะง่าย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ต้มไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะฮะเอาละครึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็พอแล้ว กลัวเปลืองทำไงก็กากโสมก็กินลงไปด้วย
โอ้
<laughs> ถูกไหม ก็ไม่ใช่ไม่เป็นปัญหานี่คือลักษณะการเข้ายา
ครับ แสดงว่าถ้าต้มจนเปื่อยแล้วเอาไปปั่น ทำอีก
เคี้ยวอะไรก็ได้
เคี้ยวเลยอ๋อครับผมอร่อยดี
<laughs> เคี้ยวอะไรก็ได้อ๋ออร่อยดี นะฮะ อันนี้คือลักษณะกรณีที่เราเข้ายา
ครับ
นะฮะ แต่โสมเนี่ยยังมีกลุ่มหนึ่งที่คนไทยชอบใช้นะฮะก็คือหั่นเป็นแว่น
ครับ ครับ
นะหั่นเป็นแผ่นแผ่นบางๆ
ครับ
นะครับแผ่นบางๆแล้วก็ไป เคี้ยวกิน
ครับ
นะครับเคี้ยวกินนะฮะ อมไปเรื่อยๆนะครับก็มีครับนะฮะก็ใช้ได้
ครับ อ๋อ แล้วประเภทที่แบบผมเคยเห็นที่เขาวางโชว์อะฮะ
ครับ
ตัวโสมแล้วก็มีน้ำ
อ๋ออันนั้นแอลกอฮอล์
อยู่ในนั้น เขาทำ
ใช่ด้วยแอลกอฮอล์
ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนกับใส่ไว้ในขวดหรือภาชนะที่สวยๆอะฮะ
ใช่เลย ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นแอลกอฮอล์ฮะ
แอลกอฮอล์
ใช่มันไม่ใช่เป็นน้ำธรรมดาน้ำธรรมดาเน่า
อ๋อใช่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 แล้วอย่างนั้นเอามากินยังไงครับ
ก็คือเป็น ยาแช่เหล้าเราก็กินแต่กินที่ตัวเหล้ามันก่อน
ตัวเหล้า ครับ
นะฮะกินที่ตัวเหล้า
ก็ตามที่แพทย์แนะนำแล้วกัน
ใช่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 เราก็จะว่ากันไปนะฮะ
นะครับ มีข้อจำกัดไหมครับคุณหมอครับว่าโสมห้ามกินกับบุคคลประเภทใดห้ามกินกับอาหารอะไร
มีครับ ขึ้นชื่อว่ายา
ครับ
ก็คือยา นะครับมีหลายคนยังเข้าใจอยู่ว่า ยาสมุนไพรรวมถึงหลายๆบริษัทผมยัง มี ค่อนข้างจะมี อะไรนะ มีความคิดตัวนี้ที่แย้งกันพอสมควรนะฮะ
ครับ
หลายคนยังเข้าใจว่า ยาสมุนไพรไม่มีพิษไม่มีภัย นะฮะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ขึ้นชื่อว่ายา ย่อมมีพิษ
ครับ
นะฮะ ในคัมภีร์แพทย์จีนในโบราณ
ครับ
ใช้คำว่าพิษ แทนคำว่ายา
โอ้เพราะฉะนั้นการกินยามันก็คือกินพิษ
นะฮะ ก็คือพิษกินพิษ
อ๋อครับ
นะพอเรา คำพังเพยของคนจีนเรามีอยู่คำหนึ่งนะฮะ
ครับ
เขาว่าซื่อยา三分毒นะขอให้เป็นยาก็มีพิษไป3ส่วน นะเพราะฉะนั้นยาทุกตัวมีพิษหมด
ครับ
นะฮะ สมก็เหมือนกัน
ครับ
นะสมก็เหมือนกันสมถามว่ายาดีไหมโหแพงนะ
ครับ
ต้องถือว่ายาดีนะแต่ว่าถ้าเราใช้ไม่เป็นก็เป็นพิษ
ครับ
นะฮะ อันดับแรกที่คนที่ไม่ควรใช้นะฮะ ก็คือกลุ่ม ร่างกายแข็งแรง
ถ้าแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องใช้มัน
ถ้าร่างกายแข็งแรงลมปราณมันเหลือเฟือ
จะไปสูบฉีดอีกทำไม
ถ้าไปสูบฉีด
จะไปเร่งมันอีกทำไม
ถ้าไปสูบฉีดมากไปมันก็จะกลายเป็นร้อน
อ๋อ
พอร้อนขึ้นมากำเดาก็ไหล
ครับ เลือดกำเดาไหล
กำเดาก็จะไหล
ครับ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าร่างกายกำยำแข็งแรง นะฮะวันดีคืนดีมีคนเขาเอาโสมมาให้กินว่ากินไปเถอะกินเองแล้วกัน
จริงๆเขาอาจจะไม่ได้กินเพราะอย่างนั้นก็ได้แต่บังเอิญว่า ขายตรงไง
ไข่ต้ม
<laughs> ก็ต้องตามน้ำละแต่ว่าถ้าแข็งแรงแล้ว
ใช่ ใช่ แข็งแรงแล้วมันห้ามกิน
ไม่ควร
ไม่ควรกินนะลมปานบนปานถ้าเกิน
แบบไหน ครับ
ห้ามกิน
แล้วประเภทไหนอีกครับสตรีมีครรภ์
สตรีมีครรภ์กินได้นะฮะสตรียังกินได้อยู่แต่ว่าต้องระมัดระวัง
กินได้ กินประเภทไหนครับโสมขาวโสมกลางโสม
นั้นต้องไปดู
ครับว่าตัวเขาเป็นแบบไหน
ตัวเขาเป็นแบบไหน
ครับ
ถ้า ร่างกายร้อน
ครับ
นะฮะเราก็กินสมเย็น
ครับ
แต่ร่างกายเย็นเราก็กินสมร้อนนะฮะแต่เลยทั่วไปแล้วสตรีมีครรภ์เนี่ย
อ๋อ
เลยทั่วๆไปแล้วนะ
ครับ
เรามักจะ ให้ มันจะร้อนมากกว่าเย็น
ครับ
เพราะฉะนั้น การบำรุงเนี่ยเราจะ บำรุง ใช้เย็นมากกว่า
แล้วบำรุงไปถึงขั้น ตัวครรภ์กี่เดือนหรือว่าควรจะหยุดช่วงไหนบ้างไหมครับ
โดยทั่วไปแล้วมันจะไม่ใช้โสมในการบำรุงครรภ์
แบบแต่ว่าบำรุงตัวแม่
ใช่คือเคยมี ผลวิจัยด้วยซ้ำไปว่า
ครับ
ถ้ากินเยอะเกินไปมีโอกาสแท้งได้
โอ้เหรอครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ระวัง
ต้องระวังระวังระวัง
แล้วคนพักฟื้นผ่าตัดใหม่ๆหรือ
ครับ
ป่วยบาดเจ็บต่างๆนี่ใช้
ไอ้พวกนี้โสมดี
เพราะว่ามัน
มาบำรุง
บำรุงร่างกาย
ลมปราณ คือเวลาเราผ่าตัดเนี่ยมันเสียเลือดลมมาเยอะนะ
ครับ
ใช่ไหมเสียเลือดเนื้อเสียเลือดลมไปเยอะนะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ
เราเลือกใช้โสมในการ
ครับ
ดูแลค่อนข้างจะดี
อืม
นะครับค่อนข้างจะดี
ครับ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานโสมช่วยอะไรได้ไหมครับ
เบาหวานมันเป็นโรคของแผนปัจจุบัน นะครับ
อืม
เราจะบอกว่า เบาหวาน แล้วเราใช้โสมคงไม่ได้
ครับ
นะฮะเบาหวานแต่เราก็ต้องว่ากันตามทฤษฎีแพทย์จีนนะฮะ
ครับ
เบาหวานนี่ส่วนมากจะเราแพทย์จีนเราจะมีแบ่งเบาหวานออกมา3ประเภท นะฮะเราเรียกว่าเฉียวเขอ
ครับ
เฉียวเขอมีสั้นเฉียวจงเฉียวเสี่ยเฉียวก็คือ แบบหนึ่งก็คือ ดื่มน้ำมาก
ครับ
อีกแบบหนึ่งก็คือกินข้าวมาก นะฮะอีกแบบหนึ่งก็คือปัสสาวะมาก
อืม
นะฮะถ้าดื่มน้ำมากนี่ก็คือปอด
ครับ
กินมากก็คือ กระเพาะอาหาร ปัสสาวะมากก็คือไต
ครับ
ถ้า อยู่ระดับปอดหรือกระเพาะอาหารเราใช้โสมอเมริกาช่วยได้เยอะแต่ถ้ามาถึงที่ไต
ครับ
นะฮะไม่พอไม่ได้แล้ว
ไม่ควรใช้
ไม่ใช้ไม่ทันละ
ครับ
ฮะไม่ทันละ
แล้วการใช้โสมไม่ควรใช้ร่วมกับอะไรมีไหมครับหรือว่าดื่มร่วมกับเครื่องดื่มประเภทไหนมีไหมครับ
มีครับ คนจีนเราจะทราบดีว่าการกิน โสมนั้นห้ามกินกับหัวไชเท้า
ห้ามกินกับหัวไชเท้า
ใช่
ไอ้หัวขาวๆเนี่ยเหรอ
ครับหัวไชเท้า
ทำไมล่ะครับ
รวมถึง ผลิตภัณฑ์จากหัวไชเท้าด้วยนะอย่างไชโป๊ก็ไม่ได้นะ
อ๋อเพราะอะไรครับ
ใน ยาจีนเรามี18คู่ที่ว่าห้ามใช้ร่วมกัน
ครับ
นะฮะในนั้นมีคู่หนึ่งก็คือ โสมเนี่ย
ครับ
นะฮะห้ามใช้กับหลีหลูนะหลีหลูเป็นยาชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์ในการขับน้ำนะถ้าเมื่อโสมใช้กับหลีหลูเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
จะกลายเป็นพิษ
ขนาดนั้นเลย
จะเป็นพิษใช่ครับ
แล้วอาการที่เป็นพิษมันจะเป็นยังไงครับ
ปัสสาวะมาก
ก็เพราะว่า มันไอตัว
ยามันปัสสาวะมาอยู่แล้ว
หลีหลูนี่ก็คือมันก็ขับน้ำออกขับน้ำออก
ขับน้ำอยู่แล้ว มันจะขับถ้าแพ้เมื่อไหร่เนี่ยขับออกแบบ เอาไม่อยู่เลย
ท้องร่วงเลย
มันปัสสาวะแบบ
ปัสสาวะ
มันรั่วเลยอ่ะ
อ๋อครับผม
มันท่อรั่วเลยนะถ้าแพ้มากๆ
แล้วหัวไชเท้าเกี่ยวอะไรด้วยครับ
อันนี้คือบอกเขาห้ามใช้ร่วมกัน
ห้ามใช้ร่วมกัน
นะฮะแต่ยังมี19คู่ที่ว่า กลัวกัน ก็คือไม่ควรใช้ร่วมกันนะ
ครับ ครับ
หัว ในหน้ามีคู่หนึ่งก็คือ โสมห้าม โสมกลัว เมล็ดหัวไชเท้าเรียกว่าหลายฟูจือหลายฟูจือเนี่ยคือเมล็ดของหัวไชเท้า
ครับ ครับ
นะครับถ้า โสมใช้ร่วมกับหัวไชเท้าเมื่อไหร่เมล็ดหัวไชเท้าเมื่อไหร่โสมจะไม่มีฤทธิ์
อ๋อครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงว่า กิน ถ้าเรากินโสมแล้วมันผิด
ครับ
กำเดาไหลทำไง
อือฮึ
ถ้าหากว่าเอาง่ายๆ นะฮะให้ฤทธิ์ยังอยู่ ฤทธิ์โสมยังอยู่
ครับ
คนง่ายๆคนเอาคั่วเอาข้าวไปคั่ว
ครับ
นะข้าวธรรมดาเนี่ยคั่วแล้วก็บดผง
เข้าไป คั่วกับความร้อนนี่แหละ
คั่วแล้วก็ใช้มะเร็ง
ครับ
บดผงหรือว่าตำเป็นผงก็ได้แล้วก็ชงน้ำ
ครับ
นะชงน้ำร้อน
ครับ
ทำเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นอะไรซีดีเล็กอย่างนั้นนะ
อ๋อกินเหมือนกับข้าวต้มอย่างงั้น
ใช่ไหมฮะ นั่นแหละกินลงไป
ครับครับ
ก็หายนะฮะแต่ถ้าจะให้เร็วกว่านั้นนะฮะเอามาได้หัวไชเท้าเลย
อ๋อ ครับ
ไปคั่วให้มัน คั่วให้มันสุก
ไปผัดแบบไม่มีน้ำมันอะ
ใช่ไปคั่วไปไม่น้ำมันคั่วไม่สุกเสร็จแล้วก็ปั่นเหมือนกัน
ครับ
ชงน้ำกินลงไปสัก2ช้อน
ก็จะหยุดเลย
หยุดเลย
อ๋อ
อันนี้คือหยุดฤทธิ์ของโสมเลยแต่ถ้าว่าเราใช้
ครับ ครับ
ข้าวคั่ว
ครับ
ฤทธิ์โสมยังอยู่
คุณหมอครับมันมีโสมหลายแบบไง
ครับ
แบบเย็นแบบกลางแบบร้อน
ใช้ได้หมด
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 อืม
นะฮะสองวิธีนี้ใช้ได้หมดทีนี้
ครับผม
พอเรากันใช้ประจำวันเนี่ย เมล็ดหัวไชเท้ามันมีฤทธิ์ลดฤทธิ์โสมใช่ไหม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นหัวไชเท้ามันต้นเดียวกัน
อืม
เราก็เลยบอกว่าไอ้หัวไชเท้ามันก็มีฤทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไม่ให้กินกับร่วมกับโสมนะฮะนี่คือตัวแรกนะฮะ
ครับ อา ครับ ครับ
อันนี้หัวไชเท้าคือลดฤทธิ์โสมเลยทีนี้พอหลายๆคนที่ ยังมองว่าการกินยาจีนห้ามกินหัวไชเท้า
ครับ
จริงๆแล้วไม่เกี่ยว ต้องดูว่าตำรับน้ำมีโสมไหม
อ๋อ ถ้าเลิกกินหัวไชเท้านี่กิมจิอะไรพวกเนี้ยกินไม่ได้หมดเลยนะโอ้หัวไชเท้าทั้งนั้นเลย
ถ้าตำรับนะ <laughs> กินไปหมดเลย หัวไชเท้าเลย
อ๋อครับ
นะ พวก ก๋วยเตี๋ยวก็ห้ามกินนะ หม้อก๋วยเตี๋ยวเป็นหัวไชเท้าเต็มเลยนะ
อ๋อใช่ๆๆๆครับ
ถูกไหมฮะ อันนี้ถ้าเป็นโสม เราไม่ควรกินพร้อมกัน นะฮะถ้าหากว่ากินเหลื่อมกันสัก4-5
ครับ
ชั่วโมงคงจะไล่กันไม่ทันนะผมว่า
เออมันถูกย่อยไปหมดแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
นะอันนี้คือข้อนะ อีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรกินด้วยกันก็คือ ชา
ครับ
นะฮะ
ที่มีคาเฟอีนด้วยไหมครับเน้นด้วยไหมครับ
คาเฟอีนก็มีส่วนนะฮะคาเฟอีนก็มีส่วนนะฮะตัวคาเฟอีนตัวชาเนี่ยเราไม่ควรกินพร้อมกัน
ครับ เพราะอะไรครับ
ชานี่ มันจะไป มันจะไปทำให้สารทำปฏิกิริยาสารในตัวโสม
ครับ
ทำให้สารสมหมดฤทธิ์ได้เหมือนกัน
อ๋อครับผม
นะครับนี่คือข้อสอง อีกข้อหนึ่งนะครับคือ การกินยาทุกชนิดไม่ว่ายาจีนชนิดไหนก็แล้วแต่ นะฮะต้องระวังอย่างหนึ่ง
ครับ
อย่าดื่มนมก่อน
อย่าดื่มนมก่อนเพราะว่า
เพราะว่า
นมจะไปเคลือบ
นมจะไปเคลือบ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การดูดซึม
ฤทธิ์ยามันก็ไม่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย
ไม่ดูดซึม ใช่นะฮะอันนี้คือทั่วๆไป
ครับ ครับ
นะฮะ คนจะเป็นโสมหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขากวางอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรดื่มนมก่อน
ครับอีกตัวหนึ่งคุณหมอ
ครับ
ดื่มโสมแล้วไม่ควรสูบบุหรี่ เพราะว่าบุหรี่จะทำให้อายุสั้นตายก่อน <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
อันนี้เกี่ยว
เกี่ยวไหมเนี่ย
ครับครับก็ เรื่องบุหรี่นี่เป็นเรื่องใหญ่
ครับ ดื่มโสมไม่ควรจะดื่มต่อเนื่องกันกี่เดือนกี่ปีมีข้อห้ามไหมครับ
ขึ้นอยู่กับร่างกาย
ครับ
ขึ้นอยู่กับร่างกายของคนไข้ นะครับ ถ้า ร่างกายดีๆอยู่อย่างที่เมื่อกี้เราบอกกำยำแข็งแรงลมปันเต็มที่ไม่ควรลืมเลย
ครับ
ถูกไหมฮะ
แล้วถ้าเกิดมันจะไม่ต้องดื่มจริงๆไม่ควรเท่าไหร่มีไหมครับ
จำเป็นมาเดิม ไม่มี ถ้า ผู้สูงอายุ
ครับ
นะ เรากินโสมสักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะมากจะน้อย
ครับ
ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เวลาและไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวโสม
ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคนร่างกายแต่ละคนบางคนเขาฟื้นเร็ว เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ
ครับ
ถ้าใช้เยอะแล้วกระเป๋าฉีก
<laughs> กระเป๋าฉีกไม่ได้เกี่ยวป่วยนะหรืออะไร
เอาไม่เกี่ยว
แค่มันแพงนะครับอันนี้ก็รวมไปถึงผู้ที่ต้องพักฟื้น
ถูกไหมฮะ ใช
หลัง่ผ่าตัดด้วย
แต่ถ้าหากว่า กลุ่มที่ เขา ใช้สักปีหนึ่งร่างกายยังไม่ฟื้น
ครับ
นะอาจจะต้องใช้ต่อไปก็ไม่ว่ากัน
ก็ไม่ว่ากัน
อันนี้ไม่มีกำหนด
ครับผม
ครับผมอยู่ที่ร่างกายมากกว่า
ครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้เนื้อหากันเต็มๆเลยนะครับกับเรื่องของโสมตัวเดียวนี้ทำให้เราต้องคิดแล้วนะครับว่าจะใช้โสมแต่ละครั้งนั้นใช้ไปเพื่ออะไรยาวนานแค่ไหนที่สำคัญก็คือด้วยความที่มันแพงบางครั้งไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าหากเรามีสุขภาพที่แข็งแรงดีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับรายการของเราจะต้องปิดคลินิกแล้วนะครับฝากคำถามไว้ได้ที่ 026893673 นะครับ 026893673 หรือว่าจะ SMS ก็ได้นะครับ พิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 6469000 6469000 นะครับ และรายการนี้จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งในเวลา 2-3 ทุ่มของวันที่ออกอากาศนะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณหมอปิงมาก ๆ ที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
และขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ